สวัสดีค่ะพี่น้องของเราช่องน้องรถเมย์นะคะ ตอนนี้เขากำลังสิไปเอาของขวัญให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ของขวัญน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวเขาสิไปเอาของขวัญให้น้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้รถเมย์มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่ว่าคือไพรเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่มากๆนะคะ big surprise ให้อุ๋งอิ๋ง วันนี้เราจะไปเอาของขวัญวันเกิดให้น้องค่ะ เพราะเราถามน้องแล้วว่าอุ๋งอิ๋ง ของขวัญวันเกิดหนูอยากได้อะไรนะคะ มันอาจจะมืดนิดๆค่ะ เพราะว่าเขากำลังย่างมารถ ตอนนี้ข้างในก็กำลังเตรียมของนะคะ ได้เป่าเค้ก ข้างกำลังสิเป่าเค้กค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เรามาเอาของขวัญให้น้องอุ๋งอิ๋งกัน วันนี้จะเป็น big surprise มากเลยนะคะ ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะ อันนี้ของน้องลีย่า น้องลีย่าให้พี่อุ๋งอิ๋งนะคะ น่ารักมากเลย น้องลีย่าเขียนการ์ดมาด้วย ของชิ้นนี้ให้พี่อุ๋งอิ๋งนะคะ ไม่มีอะไรมาก แต่ให้จากใจให้พี่ให้ปีดีพี่อุ๋งอิ๋งจากน้องลีย่าเพิ่นวะ นี่เซอร์ไพรส์ใหญ่ big surprise ให้น้องอุ๋งอิ๋ง รถเมย์มี big surprise ให้อุ๋งอิ๋ง
ห้องน้ำอยู่นี่แม่นบ่
แม่นแล้ว อืม ตอนนี้เขาก็กำลัง ตอนนี้เขากำลังสีเป่าเค้กค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมของเตรียมหยัง เขามีของขวัญเซอร์ไพรส์พิเศษ ซึ่งอุ๋งอิ๋งสิตื่นตาตื่นใจนั่น มีทั้งที่ดิน โรงแรม เงิน เงินเป็นเป็นล้านๆค่ะ เขามีเงิน เขามีเงินเป็นล้านๆให้น้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้
ในช่วงนี้นะครับฝนก็หยุดแล้วนะครับผมก็จะนะครับ
กำลังสิเป่าเค้ก
ทำการ โอเคนะครับผมร่วมอวยพรวันเกิดให้กับนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับของเรานะครับฝนเศร้าเหล่าพี่น้องครับผมสวดๆแค่บาทสวดๆในฟ้าฝนนะครับผม
เขาจะสิเป่าเค้กแล้ว เร็วๆ นี่
ฟ้าฝนเป็นใจนะครับถึงเวลา นะครับ
big surprise
อันสมควรแล้วนะฝนก็หยุดให้นะครับผู้เป็นจังบุญลายไม่ดี
เกมเศรษฐี
นะครับ
เอาเวลาน้องเหงาไงน้องจะได้เล่นกับแม่หน่อยกับ
พี่น้องเอฟ ซี นะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับในไลฟ์สดนะครับในช่องต่างๆนะครับก็
กับพ่อ พ่อเอกไงกับเพื่อนๆไงคะ ถ้าเราเอาแบบนี้ฮะเป็นเกมไงทุกคนมันเป็นเกมมันเล่นแบบ
จด จุดจอครับ
เวลาน้องเหงาๆเบื่อๆอย่างเงี้ยก็เอาเกมมาเล่น มีทั้งที่ดิน
ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับบอสเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับบอสโจเฮา
มีทั้งโรงแรม มีทั้งเงิน
นะครับ
รวยค่ะ
วันนี้พี่น้องเฮากาสี
ให้น้องอุ๋งอิ๋งร่ำรวยร่ำรวยนี่ถ้าเอานี่ไปให้ก็คืออยากให้น้องร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ร่วมนะครับ ร้องเพลงนะครับอวยพรวันเกิดนะครับให้กับอีหลาเฮา
เหมือนเกมเศรษฐีที่เราให้ มันมีมันมีความหมายเลยค่ะ พี่น้อง มันบ่แม่นมันมีความหมายเลยที่ที่เอาเกมเศรษฐีให้น้องก็คือ มันมีความหมายนะคะ ทุกคนให้เงินไปแล้ว ให้เงิน
ขอบพระคุณสำหรับเอฟ
ให้เงินให้กระเช้า
ซีนะครับที่เดินทางนะครับมาจากแดนไกลนะครับจากต่างประเทศ
ให้ดอกไม้ ให้ตุ๊กตา
นะครับ
รถเมล์ก็เคยให้ไปเบิดแล้ว
จากต่างจังหวัดนะครับเพื่อ
กำไลแขนรถเมล์ก็ให้แล้วกำไลแขนอัน
มา ร่วมนะครับในงานวันเกิดของน้องในวันนี้นะครับ
กำไลแขนอันแบน ก็ให้มาแล้ว น้องก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องอยากได้แล้วเราก็ต้องให้ในสิ่งที่น้องไม่มีบ้าง อันนี้อันนี้ของลิยาเดี๋ยวเอาไปฝากพี่มิกถือ แล้วเราจะไปปอกเค้กน้องกันค่ะเดี๋ยวเราจะไม่ทัน ไป เสร็จยังคะ ฝากถือหน่อยแป๊บนึง เดี๋ยวเรา
อย่างรางวัลใหญ่บ่
รางวัลใหญ่ ก็คือ
โฉนดที่ดินเงินสด
เนียนโฉนดที่ดิน
พร้อมบ้านและโรงแรม
พร้อมบ้านและเงินสดและโรงแรมเงินสดเป็นล้านๆ เดี๋ยวเราจะไปเอาไปให้น้องอิงกันค่ะ
เรียนเชิญนะครับทางบอสของเรานะครับแม่สุภาพนะครับ คุณแม่สุภาพนะครับผมพ่ออำนาจนะครับ บอสโจแล้วก็ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเรียนเชิญครับ
เขารู้ว่าเค้กมันจะเยอะมาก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 ก็เลยไม่ซื้อ
ครับ ก็เรียนเชิญผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านเลยนะครับอันดับแรกเลยคือคุณแม่สุภาพแล้วก็บอสโจนะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาร่วมเป่าเค้กนะครับ
เค้กประมาณ ประมาณยี่สิบก่อน
ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับซึ่งเป็น ศิลปินในดวงใจของใครหลายๆท่านนะครับและก็พี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ คุณแม่สุภาพไปรับคุณแม่ด้วย
เรียนเชิญอาจารย์ตั้มด้วยนะครับอาจารย์ตั้มเนาะ
ครับ เชิญครับเชิญครับ โอ้พี่มหาข่อยออกหลอกเลยวะ นะคุณแม่สุภาพมาแล้วบอสโจมาแล้วครับบอสโจมาแล้วครับบอสโจมาแล้ว ครับ อย่าฝ่าลงอย่าฝ่าลง อ่ะเรียนเชิญนะครับพวกเราพี่น้องทุกๆคนนะครับก็มาร่วมกันนะครับเอาขยับเข้ามาข้างหน้านะครับขยับเข้ามาข้างหน้าเลยนะครับไม่ต้องกลัวเด้อตมโค้นบ่ต้องย่านดอกพี่น้องเฮามันเศร้าหน้า ชีวิตเฮาเศร้าหน้านะครับพี่นิกกี้กับสาธิเปิมมานะครับ วันนี้ดีใจนะครับดีใจแทนคุณแม่นะครับดีใจแทนคุณพ่อ หนูอุ๋งอิ๋งนะครับดีใจแทนครอบครัวที่มีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับมาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้ครบสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับทำบัตรประชาชนปีนี้นะครับ ก็สิบแปดนะครับ <laughs> อันนี้พูดลดให้นะ <laughs> ว่าลดให้นะครับ อ่ะเชิญเด้อพี่น้องเด้อยูทูบเบอร์นะครับผู้ใดที่อยากได้ภาพจากมุมบนลงไปมุมล่างนี่ก็ได้นะครับได้เลยนะครับเชิญข้างบนได้นะครับ นะ เชิญคุณแม่หน่อยนะครับแม่หน่อยนะแม่หน่อยพ่อเอกเชิญครับเชิญครับ
ได้ละแม่หน่อยก็พ่อเอกนี่แหละมามาอีพ่ออีแม่มา
พอนนท์อยู่ใส่พอนนท์
มาพอนนท์ครับพี่นนท์
พอการใช่ขึ้นมา
อ่าพอนนท์พอการชัย
แม่เฟิร์นอยู่ไหนแม่เฟิร์นอ๋อมาแล้วคนสวย
นะครับ
มาครับแม่เฟิร์นนะครับบินตรงมาจาก นะครับกทมเลย นะฮะกังนำคลินิกนะครับนี่
เชิญแม่หน่อยครับเชิญครับ
ผู้มีพระคุณ นะฮะกับเรานะครับ
แม่หน่อยพ่อเอกหลบหลบนะครับขอทางเลยครับพ่อเอกครับสวัสดีครับ อ่านิมนต์นิมนต์นะครับนิมนต์พี่นนท์นะครับพี่พี่นนท์อยู่ไหนครับเชิญครับเชิญข้างบนเลยครับพี่นนท์ครับ ครับพี่นนท์ โอ้ของแท้แท้วะของแท้แท้วะ จำได้ว่าหัวหน้าบอสหัวหน้าไอ้คิ้วบอสโจเลยวะนี่ <laughs> เสนนท์นะครับ
มาครับมามามา
น้องการชัยอยู่ไหนน้องการชัย การชัยอยู่ไหนครับถ้ายังไม่ขึ้นตอนนี้นับหนึ่งถึงสามเอาลงตมในเด้อการชัยในเด้อ สวยไหมครับสวยไหม ดังกว่านี้สวยไหม มีแฟนแล้ว พูดเล่นครับยังไม่มีครับ
ใครมีแฟน
ไม่มีครับ
แม่เฟิร์น แม่เฟิร์นเหรอแม่เฟิร์นโกรธนะแกโสดนะเนี่ยแม่เฟิร์นโสดนะเนี่ย
ปกติอ่ะหนูก็บ่ให้มีคือกันจ้า
เออ
แม่เฟิร์นเราสัญญากันแล้วนะว่าแม่จะไม่มีแฟน โอเค โสดค่ะ แม่เฟิร์นบอกว่าโสดค่ะ <laughs> ใช่ละพูดได้ว่าขอเบอร์นะครับ พ่อเดี๋ยวบอกแม่แก้มแม่แก้มจัดการ
มา ได้เวลา มาครบแล้วใช่ไหมครับ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับที่วันนี้พวกเราพี่ๆน้องๆนะครับ นำโดยคุณแม่สุภาพนะครับแล้วก็บอสโจนะครับพร้อมด้วยวันนี้ นะครับเป็นเกียรติมากๆที่พวกเรามีโอกาสได้มาร่วม งานวันคล้ายวันเกิดกับหนูอุ๋งอิ๋งนะครับใครที่มีเค้กแล้วก็จุดเทียนได้เลยนะครับจุดเลยครับตอนนี้ครับจุดเลยนะครับพวกเราจะได้ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จุดเลยครับ ใส่กันจุดเด้อ จันบิ๊ก เราไฟนะครับ จันบิ๊กไม่มีไฟมานะครับเป็นคนไม่มีไฟยังไงอย่างนั้นเนี่ย ไฟข้างนอกไม่มีมีแต่ไฟในซวงนะครับเดี๋ยวผมจุดให้ครับขออนุญาตครับ
ถือว่าเป็นมือที่ชุ่มฉ่ำอีกนะครับเป็นมือที่ชุ่มฉ่ำ ฝนตกมาโปรยปลายนะครับให้พี่น้องซุ่มเย็น หลังจากนั้นเราก็สนุกเต็มที่
มา เอามาพวกเราร้องสามรอบนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดหนูอุ๋งอิ๋งครบ สิบแปด ปีนะครับ ขอให้อันดับแรกเลยนะครับ ขอโอกาสเชิญคุณแม่สุภาพมาอวยพรให้กับหนูอุ๋งอิ๋งนะครับ
อ่าให้คุณย่าอวยพรก่อนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่
ครับครับผม
อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันดีเนาะค่ะเนาะ วันคล้ายวันเกิดของหลานสาวน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อย เทวดาน้อยก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ คุณย่าก็จะมาอวยพร อ่าขอกราบสวัสดี อ่า พี่น้องแฟนคลับสุขุสุขคนเนาะค่ะ เอฟ ซี หน้าเวทีกันหลายมื้อนี้มวนกับมวนว่าแม่นบุญบั้งไฟ <laughs> คุณย่าก็จะมาอวยพรให้อีหลา น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรบอลแฟนเนี่ยแหละให้อีหลามีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความนึกความปรารถนาเด้อวันนี้วันคล้ายวันเกิดวันที่เท่าไหร่นะสิบสามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้อีหลามีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่กะฮักกะหอมให้อีหลาเป็นที่ฮักของพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่พี่ป้าน้าอาแล้วก็ของย่า ให้เป็นคนหูผู้ดี ให้ ตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งใดที่ดีก็คิดเอาสิ่งใดที่มันดีก็ทำเอาเด้อลูกเด้อ ให้เป็นคนดีของพ่อของแม่เป็นที่รักของแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ เอาโชคดีร่ำรวยตลอดไปค่ะ
ขอบคุณคุณแม่สุภาพนะครับ อันดับแรกนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณเฟิร์นนะครับอวยพรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับโสดนะครับโสดนะครับโสดครับ
ก็ คือเฟิร์นก็ไม่เคยเห็นแบบว่าน้อง คือเห็นปุ๊บแล้วรักอ่ะเคยเคยแบบเคยเคยเจอแบบนี้ไหมคะ แบบเห็นแล้วรักเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มีคนรักแบบนี้มากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ดังขึ้นดังขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่กับพ่อโจไปนานๆนะ ถึงแกจะดื้อไปหน่อย แล้วก็มีของมาเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า แต่ก็ตั้งใจทำให้ชุด
ว้าวต้องเปิดสดๆเลยนะครับนี่อันนี้คืออะไรแบบไหนนะครับ
ใช่ ชุดนี้ก็คือ เกือบเป็นเป็นแสนนะพ่อ
ฮะ
ใช่
ซิปอยู่ตรงนี้ซิปอยู่ตรงนี้ เอายิงนี่รูดรูดรูด เอาคืออะไรคืออะไร
ลุ้นลุ้นพ่อโจลุ้นกว่าอีก
คืออะไรคืออะไร
ทำชุดไว้ให้น้องใช่ค่ะ ประมาณเกือบแสน
สวยนะครับเป็นคุณค่าทางจิตใจด้วย
ค่ะ
แล้วก็มูลค่าเกือบแสนนะครับจากแม่เฟิร์นกำลังคลินิกปรบมือให้แม่เฟิร์นด้วยครับ ผู้มีพระคุณกับเรานะครับ
ขอบคุณคุณเฟิร์นครับขอบคุณมากๆครับ ทั้งคนสวยทั้งจิตใจดีงามนะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนนะครับ product สินค้าของคุณเฟิร์นด้วยนะครับกังนำคลินิกนะครับคนไหนอยากหล่ออยากสวยนะครับเหมือนคุณเฟิร์นนะครับก็ไปที่กังนำคลินิก ออลี่เท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับต่อไปก็ คุณพ่อคุณแม่ก่อนไหมครับ อ่ะให้คุณพ่อเอกแล้วก็คุณแม่หน่อยนะครับอวยพรวันเกิดให้กับหนูอุ๋งอิ๋งนะครับ
จ้า ใหญ่ขึ้นไปอีกปีหนึ่งแล้วเนาะลูกเนาะตั้งใจแล้วก็ ดูแลสุขภาพเจ้าของแล้วก็ตั้งใจทำงาน จากผู้มีพระคุณกับเราหลายๆลูกก็สิเป็นครูเป็นเป็นเด็กดีเป็นคนหูผู้ดีของพ่อกับแม่เด้อลูกหล่ะ บ๊ายบาย
ซึ้งเลย ซึ้งเลยไม่เยอะแต่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นเชิญพ่อเอกครับนิดนึงนานิดนึงนา เอานิดนิดนา อ๋อขอบคุณมากครับพูดแล้วครับโอ้ยังยัง เชิญครับเอง
ครับหลังจากที่ แต่ก่อนก็เคยต่อสู้ลำบากมานำกัน มาฮอดมื้อนี้ประสบความสำเร็จก็ดีใจหลาย ๆ ครับก็ขอให้ ดัง ๆ ปัง ๆ ไปเรื่อย ๆ ขอให้เป็นที่รักของ แฟนๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แบบนี้ตลอดไป โดนๆครับนานๆครับเว้าบ่ค่อยเก่ง
ผมมือให้พ่อเอกด้วยครับดังดังตลอดไปเลย สำคัญที่สุดวันนี้นะครับหนูอุ๋งอิ๋งนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้ที่เป็นผู้มีพระคุณมากๆนะครับก็ให้บอสโจอวยพรให้กับ ลูกสาวนะครับ
ดีใจครับ ดีใจที่นะครับ เห็นลูกสาวแล้วก็พร้อมกับครอบครัว นะครับของอีหลาครับพร้อมกับ พ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยเนาะเห็นตั้งแต่วันแรก นะครับจากมือแรกมาหอดมือนี้ นะครับ ที่สุดเลยก็คือความภูมิใจครับความประทับใจ นะครับขอให้อีหลาสุขภาพร่างกายแข็งแรง แฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลก หักแพง ไปโดนๆเมืองแย่งกันไปโดนๆนะครับสร้างสรรค์ผลงานเพลง ให้ พี่น้องเฮาได้เมืองได้ชม ตลอดไป จากวันแรกมาถึงวันนี้นะครับหนูเป็นคนโชคดีมาก คือพอว่าล่ะหนูเป็นคนที่ถือว่าสวรรค์ส่งมาเกิดกันแล้วกันเนาะ นะครับ สวรรค์ส่งมาเกิดนะครับ เป็นคนที่นะครับฮักของพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนขอให้อีหลารักษาคุณงามความดีคือจังเกลือรักษาความเข้มไว้ตลอดอ่า ให้เมืองแย่ง พ่อแม่เมืองแย่งครอบครัวแล้วก็ซื่อสัตย์รัก เอฟ ซี อย่างนี้น่ารักตลอดไปเนาะพอกะนะครับบ่มีหยังมาให้มากมายเนาะพอดีมาจากฮ่องกงก็นะครับได้ นะครับ นี่แล้วก็เฮียหน่อยนะครับ อ่า นี่เอาเปิดดูได้เลยนะครับจากเฮียหน่อยนะครับอ่ะขอ
เปิดเลยครับ
บุคลากรนะอ่า อันนี้จากเฮียหน่อยนะครับ
เปิดเลยครับ
นี่
เปิดเลย เปิดเลยเฮียหน่อยให้อะไรมา
น่ารักมากนะครับ เย้ ขอบคุณเฮียหน่อยมากนะครับ นี่ ผู้บริหารสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่ ครับเป็นตุ๊กตาน่ารักจุด
ขอบพระคุณเฮียหน่อยเด้อจ้าน่าจะเป็นตุ๊กตาตัวแรกเป็นว่าจ้าตุ๊กตาตุ๊กตาตัวแรกที่เป็น
แมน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  น่ารักมากนะครับ ส่วนน้องพอนะครับก็นะครับ นี่
มาเลยนะครับ โอ้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ ว้าว
โอ้
โอ
นี่เด้อลูกเด้อปก้ปักรักษาคุ้มครอง นะครับให้อีหลาเดินทางไปไสมาไสปลอดภัยทุกเส้นทางให้แฟนๆนิยมชมชอบให้องค์ปู่นะครับ องค์พระยุไรจงรักษาก็ให้อีหลาเฮงเฮงปังปังดังดังตลอดไปคร
สัาธุ
บ
สาธุ อุ๋งอิ๋งมีแต่คนรักทั่วโลกทั้งมนุษย์และเทวดา ยังไงก็ขอให้หนูอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จในชีวิตให้ลุงแมนได้รักด้วยสักคนนะครับ Happy birthday to you
เอาอีหลาก้าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติห้อง
ให้ ให้ เป่าเค้กก่อนบ่คะ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าเค้กก่อนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
อ่า
ดับเบิดแล้ว
ดับเบิดแล้วไวยพรโดน <laughs> อุ๊บ อุ๊บ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
อาหนูกล่าวสักนิดนึงครับ
กะสำหรับหลาเด้อจ้ากะอีหลากะขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เอ็นดูและกะฮักแพงหลา ตลอดบ่ว่าหลาสิพ้อปัญหาอิหยัง กะ หลากะดีใจจ้ะ
ปรบมือเลยครับ
หนูบ่อยากสิร้องไห้ดอกเด้อ
ทุกคนมาวันนี้เพื่ออุ๋งอิ๋งนะครับ ว่าบ่ออก
ก็ขอบพระคุณเด้อจ้าที่ฮักแพงและก็เอ็นดูอีหล่ามาตลอด ถ้ามื้อนั้นบ่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีหล้าในมื้อนี้ หากบ่มีพ่อโจและก็ทีมงานสาวน้อย ก็คือสิบ่มีหล้าในมื้อนี้คือกันจ้า ทุกคนก็ล้วนแต่มีบุญคุณกับหล้าทั้งนั้น หล้าฮักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อจ้า
พวกเรารักไหมครับ และวันนี้บอสโจนะครับพร้อมด้วยแม่นุชนะครับสาวนุชนะครับมอบเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดวันนี้เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนบาทครับผม สาธุครับบอสโจนั่งนะครับ เอฟ ซี พลังเงียบ สามแสนบาทนะครับ จากช่องการชัย YouTube นะครับ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซีพลังเงียบทุกคนเด้อจ้ะ
สามแสนนะครับ เอฟ ซี ไหนครับ
<laughs>
มาลัยทิพย์ครับ
มาลัยทิพย์ครับ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นนะครับ
ขอบคุณมาลัยทิพย์นำเด้อจ้ะ
ครับผม
กะแล้วก็สัญญาว่านับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปแล้วก็จะพัฒนาเจ้าของให้ดีกว่าเก่าแล้วก็สิ่งใดที่มันบ่ดี หรือว่าสิ่งใดที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอยบอกคอยเตือนหล้า หล้าก็จะเอามาปรับปรุงแก้ไขใหม่ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนเด้อจ้าที่สู้มานำหล้า ฮักเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ
เปิดกล่องเลยครับ แล้วก็เป็นกล่องของขวัญชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จาก จากบ้านฮัก บ้านฮักตากแดง โอ้ ว้าวว้าวว้าวอ้าวอ้าวบ้านฮัก ตากแดงนะครับ เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดของหญิงครบ สิบแปด ปีในวันนี้นะครับ ดีใจนะครับ ดีใจน่าภูมิใจมากๆ ขอบคุณแทนด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ อย่างสวยงามเลย เอ้าดนตรีไปเซนอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณอาจารย์บิ๊ก ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ที่มาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดหนูหญิงด้วยนะครับ และขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ ที่มาวันนี้แล้วก็มา เป็นกระบอกเสียงนะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจมาร่วมอวยพรให้กับ
ยังมียังมีอีกหลายบ้าน
คุณหนูของเรานะครับ และมีอีกหลายท่านนะครับ จากไหนครับ
จากพ่อทอมบอยค่ะ
อ๋อทอมบอยครับผมทอมบอยครับทอมบอยครับ ครับด้วยครับ ชินครับ จากไหนครับ พี่กาโม กาโม นะครับ แม่ฮักเดนมาร์ก กาโมแม่ฮักเดนมาร์ก แม่แต๋วสิงคโปร์ บ้านโฮมนะครับ บ้านโฮมบ้านฮัก โฮมฮัก บ้านโฮมฮักอุ๋งอิงนะครับ นี่บ้านอะไรครับ บ้านฮักอุ๋งอิงครับ นี่อะไรครับ แม่นิด เยอรมันนะครับ แม่นิดเยอรมันนะครับ
นี่คือความฮักแพง นะครับ จากบ้านฮักและพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
แม่อะไรครับนี่แม่อะไรครับที่จากไหนครับ ฟ้าใสบ้านฮักฟ้าใส นะครับ นี่มาลัยรวมนะครับ นี่คือความหักความเมตตานะครับ จากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ ที่ไม่เคยขาดน้ำใจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิงเดินทางไปไหนก็แล้วแต่เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ความเมตตาจากพี่พี่น้องๆพ่อพ่อแม่แม่ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดมา และสัญญาไหมครับว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป